สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องมงคลชัย 168 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอพูด เรื่อง เหรียญ รุ่นใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับ เป็นเหรียญ รุ่นที่ชื่อว่าสร้างบารมีนะครับศิษย์สร้างถวายนะครับ ด้วยจำนวนเหรียญ ที่สร้างในรุ่นนี้ครับจำนวนที่น้อยนะครับคือ 999 เหรียญนะครับ รวมทุกเนื้อนะครับ โดยพิมพ์ แบบพิมพ์นะครับ จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะครับ วัดเชิงเลนนะครับ ทรง หลวงพ่อเต็มองค์นะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ ด้วย จำนวนเหรียญที่สร้างออกมา น้อยนะครับ จึงเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์นะครับ ตอนนี้รายการจองก็ได้เต็มไปแล้วนะครับ ได้เปิดจองเมื่อวันที่ 5 ธันวาที่ผ่านมานะครับ ส่วนบางคนก็ ยังหา ก็อาจจะโดนบวกเข้าไปนะครับ ด้วย ว่าเหรียญรุ่นนี้ ช่างบอยบางกะดีนะครับ ได้ เป็นผู้ที่ จัด สร้างถวายนะครับ คือ รายได้ทั้งหมดนะครับ จะถวายหลวงพ่อหมดเลยนะครับ และเนื้อ ก็จะมีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อเงิน เนื้ออัลปาก้านะครับ ตามลำดับนะครับ เนื้อนวะนะครับ จะมีจำนวนที่จำกัดนะครับ เดี๋ยว จะมีใบรายการให้ดูในคลิปนี้นะครับ ด้วยกระแส ตอนนี้จะว่าแรงไหม คือด้วยการที่ วัตถุมงคลเนี่ย มีจำนวนน้อย ความต้องการก็เยอะ แล้ววัตถุประสงค์ก็ดีนะครับ จึง มีการ เปิดรับบางเหรียญบางรุ่นที่ พอจะจับต้องได้นะครับ ในจำนวนที่ราคาสูงครับ ที่กลุ่มตอนนี้กลุ่ม ที่บอยบางกะดีนะครับ และลูกศิษย์นะครับ ก็มีจำนวน ในกลุ่ม 5,000 นะครับ เฉพาะกลุ่มนี้นะครับ แต่ว่ากลุ่มอื่นอีกนะครับ ก็ แล้วก็ชาวต่างชาติอีกไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์ มาเลเซีย จีน ไต้หวันนะครับ ก็มีความต้องการนะครับ นี่ครับ ในกลุ่ม ตอนนี้มีอยู่ 5,000 กว่านะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน สิงห์ 1 2 นะครับ บอยบางกะดีนะครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอประกาศตั้งรับนะครับ เนื้อเงินยาแดงนะครับ ในราคาที่ 10,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเปิดหรือว่าลุ้นเจอนะครับติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ลิงก์ไลน์เอาไว้นะครับขอบคุณครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับโชคดีนะครับเปิดลุ้นเจอนะครับเนื้อเงินยาแดง ครับผม